กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลของจั๊วจบสกอร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันแล้วนะครับในวันเสาร์แบบนี้ครับวันนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโอ้โหบอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ครับในกลุ่ม วี พี ของเราเนี่ยหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวสเต็ปหรือว่าตัว วี พี ที่เราให้กันในกลุ่มนะครับเมื่อคืนนี้ครับเข้ากันแบบจังหนับเลยฮะบอกเลยนะฮะพี่ๆคนไหนที่เป็นสายเล่นและยังไม่ได้เข้ากลุ่มเนี่ยโคตรน่าเสียดายเลยครับซึ่งทางเข้านะครับผมได้ปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับและผมก็ไม่ลืมครับวันนี้ที่จะคัดสรรหกคู่หกทิศทางมาฝากให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับรวมไปถึงเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมมาแจกกันที่หน้าช่องในวันนี้ด้วยฮะกับกิจกรรมทายผลแพ้ชนะของเราอีกเช่นเคยครับซึ่งตามธรรมเนียมของช่องเราเลยนะครับคุณผู้ชมครับคู่ วี ไอ พี และคู่ทายผลจะอยู่ที่คู่แรกของคลิปนี้ฮะส่วนกฎกติกาการร่วมสนุกจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของเราในวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนที่กดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทั้งหกคู่ทิศทางกันในวันนี้เลยฮะมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในศึก เอฟ เอ ครับครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนซิตี้คู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นคู่ วี ไอ พี และยังเป็นคู่ทายผลของเราในวันนี้ด้วยนะครับวิธีการร่วมสนุกก็ไม่ยากเลยฮะเพียงพี่ๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาทายผลกันนะครับว่าระหว่างคริสตัลพาเลซกับแมนซิตี้ครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับถ้าพี่ๆคนไหนนะครับทายถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละหนึ่งตัวเอาละครับคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันต่อเลยดีกว่าครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับคริสตัลพาเลซเอาชนะไป สอง ครั้งแมนซิตี้ชนะไป แปด ครั้งเสมอกันไป ห้า ครั้งฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยคริสตัลพาเลซไม่แพ้เลยนะครับแต่เสมอมาถึง สาม ครั้งชนะไป สอง ครั้งครับซึ่ง สอง นัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่านะครับในศึก เอฟ เอ ครับไปถึง สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่ สอง นัดล่าสุดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับคริสตัลพาเลซครับบุกชนะสเปอร์ในบ้านมาถึงศูนย์ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าฟอร์มในบ้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครครับอย่างน้อยก็ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆแหละฮะในบ้านเนี่ยโคตรเหนียวจริงๆครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้เลยครับว่ากลับมาทดฟอร์มจริงๆครับเอาชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดล่าสุดที่เสมอมานะครับคือบุกไปเสมอทางเซาท์แฮมป์ตันในบ้านที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสี่นัดนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับเปิดบ้านชนะวูลแฮมป์ตันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดต่อมาครับคุณผู้ชมครับบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในบ้านที่ศูนย์ประตูต่อสองครับในศึก เอฟ เอ ครับและส่วนในนัดที่สามนะครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่านะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกครับส่วนในนัดที่สี่นัดสุดท้ายครับที่เอาชนะมาได้ ครับบุกไปชนะเอเวอร์ตันในบ้านนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อสองครับในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยเริ่มกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับบอกได้คำเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับว่าหลังจากที่ฮาแลนด์กลับมาเล่นได้แล้วเนี่ยทีมแมนซิตี้โหดขึ้นเยอะเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดของทางคริสตัลพาเลซกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยคริสตัลพาเลซเอาชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่เอาชนะมาในบ้านนะครับคือเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับในศึก เอฟ เอ ครับนัดที่สองครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านชนะไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่สามนัดสุดท้ายนะครับที่เอาชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะอิปสวิชทาวน์ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและอีกสองนัดที่เสมอมาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าฟอร์มในบ้านที่ผ่านมาทั้งหมดของคริสตัลพาเลซนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเรียกได้เลยครับว่าไม่แพ้ใครในบ้านไร้พ่ายในบ้านเลยนะฮะส่วนนั่นฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางแมนซิตี้ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอมาสองครั้งเช่นกันนะซึ่งสามนัดล่าสุดนะครับที่แมนซิตี้บุกเอาชนะมาได้ครับนัดแรกเลยครับคุณผู้ชมครับบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก เอฟ เอ ครับไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับและส่วนในนัดที่สองนะครับบุกชนะเอเวอร์ตันครับในศึกพรีเมียร์ลีกไปที่ศูนย์ประตูต่อสองเช่นกันครับและส่วนในนัดที่สามที่เอาชนะมาได้นะครับคุณผู้ชมครับคือบุกชนะบอร์นมัธนะครับในบ้านมาที่หนึ่งประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ ครับครับโดยสองนัดที่เสมอมานะฮะก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับแหมพูดได้คำเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มเกมเหย้าหรือว่าฟอร์มเกมเยือนในช่วงนี้ของทางแมนซิตี้เนี่ยเรียกได้เลยว่ากลับมาท็อปฟอร์มสุดๆนะและสำหรับคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะไปวิเคราะห์แบบเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากรับคู่ วี พี คู่นี้รวมถึงชุดโครงการต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเอาได้ครับในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งทางเข้าครับผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอีกห้าคู่ที่เหลือของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่อื่นกันต่อเลยดีกว่าครับมาถึงคู่ที่สองของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เราอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโฮลสเตนคิว Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสามครั้งครับดอร์ทมุนด์ชนะไปสองครั้งโฮลสเตนคิวชนะไปหนึ่งครั้งคู่นี้ยังไม่เคยเสมอกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของดอร์ทมุนด์นะครับเรียกได้เลยครับว่าไร้พ่ายเลยครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะมาทั้งห้านัดเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยท็อปฟอร์มสุดๆครับสำหรับเจ้าเสือเหลืองอ่ะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางโฮเซนคิวทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่โฮเซนคิวชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะมิเชนกัดบัตนะครับไปที่สี่ประตูต่อสามครับนัดที่สองนะครับบุกชนะเอาบวกในบ้านที่หนึ่งประตูต่อสามครับและอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มล่าสุดการเล่นในบ้านห้านัดที่ผ่านมาของทางดอร์ทมุนด์กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาในบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะไปสี่ครั้งแพ้มาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ ทางเอาบวกครับในศึกบุนเดสลีกาไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสี่นัดที่เอาชนะมาได้เนี่ยนัดแรกครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านชนะไมน์ศูนย์ห้าไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาไปถึงสามประตูต่อหนึ่งฮะส่วนนัดที่สามนะครับคุณผู้ชมครับในศึกบุนเดสลีกาครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะมิเชนกัดบัตไปที่สามประตูต่อสองครับและนัดที่สี่นะครับเปิดบ้านชนะวัวบวกไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ฮะแม่บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มในบ้านหรือว่าฟอร์มเกมเยือนของดอร์ทมุนด์เนี่ยโคตรโหดเลยฮะส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างโฮเทนคิวครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่บุกไปเอาชนะมาได้นะครับนัดแรกนะครับคุณผู้ชมครับโฮเทนคิวบุกชนะยูเนียนเบอร์ลินมาในบ้านนะครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่สองนะครับที่เอาชนะมาได้ครับคือบุกชนะเอาบวกนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสามและส่วนในนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแม่ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มเกมเยือนของโฮเซนคิวเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีนะครับและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยต่อที่สองลูกครึ่งควบสามเลยครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เห็นมาครับที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอโฮเซนคิวเนี่ยดอร์ทมุนด์กดไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมก็เชื่อว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนและไม่ต่ำกว่าสามเม็ดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ยิงพรุนในบ้านครับมาต่อกันในคู่ที่สามกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบาเยิร์นมิวนิก head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับฮอฟเฟนไฮม์ชนะไปสามครั้งบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไปสิบครั้งเสมอกันมาสองครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยฮอฟเฟนไฮม์ชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่ฮอฟเฟนไฮม์ชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะไมน์ศูนย์ห้าไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสี่นัดที่เสมอและแพ้มาเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแม่คุณผู้ชมครับบอกไว้เลยนะครับว่าฟอร์มล่าสุดของทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยถือว่าดูตกลงและแย่ไปเยอะเลยครับส่วนฟอร์มล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้เลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยไร้พ่ายเลยฮะเพิ่งจะรองแชมป์ไปหมาดๆด้วยครับซึ่งห้านัดล่าสุดนะครับของบาเยิร์นครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอมาสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับนัดแรกครับบุกไปชนะไฮเดนเฮลนะครับในบ้านที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับนัดที่สองครับเปิดบ้านชนะไมน์ศูนย์ห้าไปที่สามประตูต่อศูนย์และส่วนนัดที่สามนัดล่าสุดนี้ครับที่เอาชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะมิเชนกัดบัตไปที่สองประตูต่อศูนย์นะแหม่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกครับได้ฉลองแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยตบมือต้อนรับและจะตบแชมป์ต่อหรือไม่ครับโอ้โหคุณผู้ชมเดือดจัดฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดการเล่นในบ้านนะครับของทางฮอฟเฟนไฮม์กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์นะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาได้ในบ้านครับคือเปิดบ้านชนะไมน์ศูนย์ห้าในศึกบุนเดสลีกาไปที่สองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับและส่วนอีกสี่นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแหมต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจะดูห่วยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่าแพ้ใครยากครับ ส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางบาเยิร์นมิวนิกเลยครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอไปสามครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเยือนแล้วชนะมาได้ครับนัดแรกเลยครับคุณผู้ชมครับบุกไปเยือนเอาบวกนะครับในศึกบุนเดสลีกาครับก็สามารถชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อสามครับส่วนในนัดที่สองนะครับบุกไปเยือนไฮเดนเฮมนะครับก็เอาชนะมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับและส่วนอีกสามนัดที่เสมอมาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งเกมเยือนของบาเยิร์นเนี่ยก็ดูไม่น้อยหน้าของทางฮอฟเฟนไฮเช่นกันนะฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งผมคิดว่าตอนนี้นะครับทีมแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็คงหายแห้งกันมั่งแล้วแหละฮะเพราะล่าสุดนะครับเพิ่งคว้าแชมป์กันไปหมาดๆครับคุณผู้ชมครับและวันนี้ครับผมคิดว่าทางบาเยิร์นมิวนิกครับบุกไปถล่มฮอฟเฟนไฮเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเม็ดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกย้ำชัยผู้ไร้พ่ายในเกมเยือนฮะมาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแฟรงก์เฟิร์ต head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับไฟบวกชนะไปสามครั้งแฟรงก์เฟิร์ตชนะมาหกครั้งเสมอกันไปหกครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านไฟบวกกันหน่อยดีกว่าครับโอ้โหคุณผู้ชมครับฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางไฟบวกเนี่ยถือว่าทำไว้ได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของไฟบวกนะครับเอาชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอทางเรเวอร์คูเซ่นนะครับไปที่สองประตูต่อสองครับและส่วนอีกสี่นัดที่ชนะมานะครับคุณผู้ชมครับนัดแรกครับไฟบวกได้บุกไปเอาชนะมิเชนกัดบัตในบ้านนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สองครับไฟบวกได้เปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮนะครับมาที่สามประตูต่อสองนัดที่สามนะครับไฟบวกได้บุกไปเอาชนะโวบวกในบ้านนะที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายครับนัดที่สี่ครับนัดล่าสุดนี่เองครับไฟบวกได้บุกชนะฮอเซนคิวนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มในช่วงนี้ของไฟบวกเนี่ยร้อนแรงสุดๆฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตครับได้เปิดบ้านชนะแอร์แบร์ไรซิกไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับและส่วนอีกสี่นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับพูดได้คำเดียวเลยครับว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของแฟรงก์เฟิร์ตทั้งหมดเนี่ยโคตรห่วยเลยฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดของทางไฟบวกกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดในบ้านล่าสุดของไฟบวกนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้ถึงสามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮไปที่สามประตูต่อสองครับและส่วนนัดที่เสมอมาครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางเรเวอร์คูเซ่นไปที่สองประตูต่อสองนั่นเองครับและอีกสามนัดที่แพ้มานะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแหมคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของไฟบวกเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ดูแย่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของเขาเนี่ยถือว่าชนะมาเยอะนะครับไม่แน่ครับวันนี้เขาอาจจะเล่นในบ้านได้ดีก็ได้ฮะส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่แฟรงก์เฟิร์ตบุกเอาชนะมาได้ครับคือบุกเอาชนะโบคุมมานะครับในบ้านที่หนึ่งประตูต่อสามครับและส่วนนัดที่แพ้มานะครับคือบุกไปแพ้ทางเวเดอร์เบเมนครับมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสามนัดนะครับที่เสมอมาเนี่ยก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่คุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ร้ายกาจเช่นกันนะฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างไฟบวกครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุด จุดสองห้า ครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้นะครับทางไฟบวกเนี่ยเล่นได้ดีอย่างแน่นอนครับในบ้านครับเพราะฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ากำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมฮะและในนัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการชิงอันดับของตารางเลยก็ว่าได้ครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ต้องรักษาอันดับไว้อีกฝ่ายหนึ่งก็หวังจะขึ้นไปอยู่อันดับที่สูงกว่านะฮะถ้าวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านไฟบวกสามารถเอาชนะไปได้นะครับจะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สามของตารางทันทีครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างไฟบวกนะครับมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากกว่าฮะมาถึงคู่ที่ห้าของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างไมน์ศูนย์ห้าครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนไบเออร์เรเวอร์คูเซนนะ head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับไมน์ศูนย์ห้าชนะไปสองครั้งเรเวอร์คูเซนชนะไปสิบสองครั้งเสมอกันมาหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านไมน์ศูนย์ห้ากันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับผู้ชมครับคือบุกชนะโบคุมในบ้านนะครับในศึกบุนเดสลีกามาที่หนึ่งประตูต่อสี่ครับและส่วนอีกสี่นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเรเวอร์คูเซนครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอมาสามครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เรเวอร์คูเซนเอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะเอาบวกไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางดอร์ทมุนด์ไปที่สองประตูต่อสี่ครับและส่วนอีกสามนัดที่เสมอมานะครับก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแหมบอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของเรเวอร์คูเซนเนี่ยถือว่าตกลงไปเยอะนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของทางไมน์ศูนย์ห้ากันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดของไมน์ศูนย์ห้าที่ผ่านมาในบ้านนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอไปสี่ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะซังเปารีนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสี่นัดที่เสมอใครมาบ้างเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแม่บอกได้เลยนะครับว่าถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยจะแย่ครับแต่ว่าฟอร์มในบ้านของเขาเนี่ยก็ไร้พ่ายเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนนั้นฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเรเวอร์คูเซนนะครับผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาในเกมเยือนนะครับเขาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เรเวอร์คูเซนนะครับบุกไปเอาชนะมาได้ครับนัดแรกครับบุกไปเอาชนะสตุตการ์ดมาที่สามประตูต่อสี่นัดที่สองนะครับบุกชนะไฮเดนเฮมนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มานะครับก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยฮะแหม่บอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนล่าสุดของทางเรเวอร์คูเซนเนี่ยก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดครับและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับผู้ชมครับเปิดมาทางเจ้าบ้านอย่างไมน์ศูนย์ห้าเนี่ยต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับแหม่ไม่รู้นะครับว่าคิดอะไรอยู่ครับเพราะตอนนี้เนี่ยไมน์ศูนย์ห้าอยู่อันดับที่หกของตารางส่วนทางเรเวอร์คูเซนนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางครับคุณผู้ชมครับและฟอร์มเกมเยือนของเรเวอร์คูเซนในช่วงนี้นะครับก็ดูไม่ได้แย่เลยนะฮะเอาละครับเกมนี้ยังไงผมขอจบสกอร์นะครับไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเรเวอร์คูเซนรับรองนะครับเล่นไมน์ในบ้านแน่นอนฮะมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับคู่ที่หกครับเราข้ามฟากมาฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่าครับในลีกเอิงครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอแชร์ head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับปารีสเอาชนะไป ห้า ครั้งโอแชร์ชนะไป สี่ ครั้งเสมอกันมา สอง ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านปารีสกันหน่อยดีกว่าครับผู้ชมครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับปารีสเอาชนะไป สาม ครั้งแพ้มา สอง ครั้งครับซึ่งนัดแรกครับคุณผู้ชมครับปารีสบุกไปชนะอาร์เซนอลนะครับในบ้านมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับส่วนนัดที่สองนะครับคุณผู้ชมที่เอาชนะมาได้ครับเป็นเลกที่สองของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับปารีสเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับในนัดนี้ส่วนนัดที่สามล่าสุดที่ผ่านมานี้เลยครับคุณผู้ชมครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับปารีสเพิ่งบุกชนะมองปริเย่มาที่หนึ่งประตูสี่ครับและในนัดนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเป็นนัดที่ปารีสฉลองแชมป์ในฤดูกาลนี้ฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอแชร์นะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือบุกชนะร้องนะครับในบ้านมาที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนนัดที่เสมอมานะครับคุณผู้ชมครับคือเปิดบ้านเสมอทางน้องไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและอีกสามนัดที่แพ้มาเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแหมคุณผู้ชมครับผมไม่มีคำอธิบายอะไรเลยจริงๆครับสำหรับทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอแชร์ฮะเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดของทางปารีสกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาในบ้านปารีสเอาชนะไปสี่ครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดที่แพ้ในบ้านมานะครับคุณผู้ชมครับคือปารีสเปิดบ้านแพ้ทางโอเชชนิสนะครับไปที่หนึ่งประตูสามครับส่วนอีกสี่นัดที่เอาชนะมาในบ้านนะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยครับบอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าฟอร์มที่ผ่านมาของทางปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านเนี่ยมีแพ้ให้ทีมเดียวก็แพ้ทางโอเชชนิสนั่นแหละฮะส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอแชร์นะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่บุกไปเอาชนะมาได้นะครับนัดแรกครับบุกชนะแรงนะครับในบ้านมาที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สองครับบุกชนะแรงในบ้านนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับสองคู่นี้เนี่ยชื่อไม่เหมือนกันนะครับแรงกับแรนนะครับส่วนนัดที่สามนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับคือบุกไปเอาชนะรองนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อสี่นั่นเองครับและส่วนอีกสองนัดที่แพ้และเสมอมาเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนของทางโอแชร์เนี่ยก็ถือว่าดูเก่งไม่ใช่ย่อยนะฮะและโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาทางเจ้าบ้านอย่างปารีสเนี่ยต่อที่ลูกครึ่งควบสองครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงนี้ฟอร์มของปารีสนะครับก็ดูไม่เลวเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยรับแชมป์ไปด้วยเลยครับวันนี้เนี่ยขอยิงการันตีแชมป์หน่อยแล้วกันฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้เจ้าที่แรงแน่นอนฮะเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ ห้า คู่ ห้า ทิศทางที่ผมให้ที่หน้าช่องกันในวันนี้ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้ตัว วี พี ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์นะครับซึ่งทางเข้ากลุ่ม วี พี ของเราครับผมได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเอาละครับวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับวิเคราะห์บอล by จั๊วจบสกอร์ครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับพี่ๆครับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ